สวัสดีค่ะ ในรอบสัปดาห์วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน NaPARATจะมีอะไรมาโชว์แด่คุณผู้ชม ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันที่การประชุมศิษย์เก่ามจร วิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ และได้ไปร่วมให้กำลังใจกับศิษย์รุ่นพี่มจรของเราค่ะ ลูกหลานๆจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมเมืองกลางวิทยาคมมาฝึกประสบการณ์ที่แผนกผู้ป่วยนอก เป้าหมายว่าหนูหนูต้องประทับใจเพราะหนูจะคือคนรุ่นใหม่ค่ะ บ้านวัด โรงเรียนชุมชน โรงพยาบาลคือหนึ่งเดียว ท่านเต็มที่เราก็เต็มใจ เรามารวมพลังด้วยกันนะคะ แนวคิดวันเกิดคือวันเป็นผู้ให้ พยาบาลหลายท่านมาให้ความอร่อยกับคนไข้ของเรา ขอขอบคุณค่ะ น้องๆทำให้พี่รู้สึกสบายใจในการทำงาน Happy Birthday ขอขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ การบริหารพัสดุครุภัณฑ์เป็นอีกหนึ่งหัวใจของการบริหารงาน เราจะดูแลให้ดีที่สุดให้ครบถ้วนค่ะ อนุโมทนาบุญกับคุณยายขันทองนาวแก้ว คุณแม่ของคุณนายนิตกา บริรักษ์วานิชนะคะ ที่ได้มอบเงินสมทบทุนให้กับทางโรงพยาบาลหล่มสักค่ะ ลูกๆหลานๆจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมเมืองกลางวิทยาคมมาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ อีกหนึ่งท่านที่ประทับใจพี่ๆก็ดีใจแล้ว ขอให้น้องๆสมหวังนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
และก่อนที่เราจะจากกันไปหยุดถึง สี่ วันทีมงาน โอ พี ดี ก็ได้ประชุมประจำเดือนกัน ได้ซักถามถึงสิ่งที่อยากจะพัฒนาหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ เป้าหมายของเราคนไข้ปลอดภัยเจ้าหน้าที่มีความสุขค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ